สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่โครงการ M ลาดพร้าวจาก Major Development นะครับผม
ครับ คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการลำดับต้นๆเลยนะ ที่ Think of Living มีโอกาสได้มาทำรีวิวนะ
อืม ใช่แล้วนะฮะ เป็นรีวิวฉบับที่ เจ็ด เลยนะ
ใช่
ตอนนี้ล่อไป เจ็ดร้อย กว่ารีวิวแล้ว
ใช่ ก็เวลาก็ผ่านไปร่วม สาม ปีแล้วนะบูม
ครับ
ตอนนี้โครงการเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วกำลังอยู่ในช่วงของการโอน
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมือย้ายเข้ามานะครับ
อ่า ใช่
ตัวโครงการเนี่ยเป็นโครงการระดับ Luxury Class ราคาระดับสูงมากในย่านลาดพร้าวนะครับ
ครับ อืม
ก็อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวทำเลมันเป็นแบบนี้
ครับผม
รูปแบบของโครงการนะเขาเป็นยังไง เดี๋ยวผมกับบูมจะพาคุณผู้ชมไปดูของจริงครับ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่จะพาไปดูในวันนี้คือโครงการ M ลาดพร้าวจาก Major Development ครับ โครงการนี้เป็นคอนโด High Rise นะครับ ตั้งอยู่ติดถนนพหลโยธิน บริเวณใกล้ๆกับห้าแยกลาดพร้าวครับ โดยจะอยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะฮะ แล้วก็จะอยู่ห่างจากทางลงรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธินประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรครับ ตัวโครงการ M ลาดพร้าวนี้นะฮะ เป็นรูปแบบคอนโดมิเนียมสูง สี่สิบสี่ ชั้น มีจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า ยูนิตนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณเกือบๆ สอง ไร่ รายละเอียดอื่นๆจะเป็นอย่างไร ตอนนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วครับ เราไปดูกันครับ
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าโครงการแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ ถึงโครงการจะชื่อว่า M ลาดพร้าวนะฮะคุณผู้ชม
อืม
แต่ว่าโครงการตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน
ใช่ ถนนพหลโยธินก็คือตรงนี้เลย คือถนนใหญ่ตรงนี้เลย คือโครงการนะอยู่ติดถนนไม่ได้เข้าซอยใดๆเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการเนี่ย ตรงข้ามคือเซ็นทรัลลาดพร้าว
อ่า
คืออยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว แต่เวลาเราเดินไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเราเดินข้ามถนนไปเลยไม่ได้นะ เราต้องขึ้นสะพานลอยมันถึงจะปลอดภัย
ครับ ตรงนี้มีเกาะกลางไงเดินข้ามไม่ได้
ใช่ ส่วนห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยจะอยู่ไปทางด้านนู้น ซึ่งอยู่ห่างไปไม่กี่ร้อยเมตรเองครับ
ครับ อืม ส่วนทางด้านหลังของผมนะ อันนั้นที่อยู่ติดกับเซ็นทรัล
อืม
ข้างๆกันก็คือโรงเรียนหอวัง
โรงเรียนหอวังนี่โรงเรียนคริสต์ป่ะ
และ ไม่ใช่พี่นั่นมันคริสหอวัง
อ้าวไม่รู้นึกว่าโรงเรียนคริสต์
โอ้ แล้วตรงข้ามโรงเรียนหอวังก็จะเป็นโลตัสนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเซ็นทรัลนี่คือแหล่งอารยธรรมสูงสุดของคนลาดพร้าว
ใช่แล้ว ของห้าแยกลาดพร้าวแล้วแหละ
พหลโยธินแถวๆนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่คุณผู้ชมรู้เปล่าว่าตัวโครงการเนี่ยไม่ได้ว่าอยู่แค่ใกล้พวกห้างพวก shopping center อะไรอย่างเดียว เพราะว่าตรงห้าแยกลาดพร้าวมีสวน
ครับ อืม
สาธารณะคือสวนรถไฟ
อืม
สวนจตุจักรอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้มันเป็นสวนที่เชื่อมต่อกัน เป็นสวนขนาดใหญ่อยู่ทางด้านนู้นอีก
ครับผม อืม
ซึ่งดูโดยรวมแล้วเนี่ยทำเลมันก็น่าจะสะดวกนะแต่
ใช่
สำหรับคนใช้รถเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึง
อืม
เพราะว่าถนนพหลโยธินเนี่ยในช่วงเช้าในช่วงเย็นค่ำๆเนี่ยค่อนข้างติดพอสมควร
อืม อืม แล้วใครคนที่รู้ว่าคนที่อยู่แถวๆนี้ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะ
อืม
จะเห็นว่าพหลโยธินตัดกับวิภาวดีแล้วก็รัชดาเนี่ยมันเป็นอะไรที่
อืม อืม
อื้อหือ
อืม ค่อนข้างที่จะสาหัสนะครับ
ครับผม
แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเส้นนี้นะครับเราก็จะได้ใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวกมากขึ้น
อืม ครับผม
ซึ่งนอกจากตรงนี้ในอนาคตแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเดินไปตรงห้าแยกลาดพร้าวก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินให้ใช้อยู่แล้ว
อืม ใช่ถูกต้อง
ก็เรียกว่าความสะดวกในการใช้งานก็เรียกว่าพอใช้ได้เลยล่ะ
อืม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูของจริงข้างในกันดีกว่าครับว่าตัวโครงการเขาเป็นยังไง
ครับผม
ตัวอาคารเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนซะทีเดียวนะ มันล่นเข้ามาอีกพอสมควร ซึ่งระยะที่มันล่นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสวนอยู่ทางด้านหน้าแบบที่เราเห็นอยู่นี้
ก็จะจัดเป็นสวน landscape แล้วก็จะมีที่จอดรถสำหรับ visitor
บ้านเวลาเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเดินผ่านสวนนี้ก่อนที่จะเดินเข้าไปที่ล็อบบี้ด้านใน เดี๋ยวเราไปดูล็อบบี้กันดีกว่าไป
ก็เดินเข้ามาในส่วนของตัวล็อบบี้เลยนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งตัวล็อบบี้ของเขาเนี่ยเขาก็จะจัดออกมาแนวสงบสงบเงียบเงียบนะครับจัดออกมาเน้นสีออกขรึมๆหน่อยนะครับ
อืม เป็นแบบว่า ล็อบบี้ double volume เลยนะฮะ
ใช่ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งรับแขกเจอเพื่อนเจออะไรอะไรมันก็จะมีพื้นที่นั่งอยู่ประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของผนังกระจกมองเห็นวิวแต่ตอนนี้เขาก็จะมีม่านรูดปิดเพื่อที่จะบังแดดไว้ด้วยนะครับถัดจากส่วนของล็อบบี้มาจะเป็นส่วนของ
อืม
reception area ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยนั่ง
อ่า มีเก้าอี้เตรียมไว้อีกหน่อยสำหรับนั่งได้หลายคน
ใช่ เจ้าหน้าที่เขาตัวเจ้าหน้าที่เขาตัวใสๆนะมองไม่เห็นเลย
<laughs> พี่เขาไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
สงสัยจะโปร่งแสง
อืม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจูราสสิก
จูริสติกครับ
ออฟฟิศ เป็นสำนักงานนิติบุคคลนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่นะครับ
อืมครับ ครับ
แล้วก็เดินมาอีกหน่อยนึง
ที่นี่เขาไม่มีใครอยู่เลยเนอะ
เขาโปร่งแสงบูม
เออ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำรับแขกก็จะเป็นของผู้ชายผู้หญิงแยกกันไม่ควรจะเข้าพร้อมกันนะครับ
อ่า ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของ mailbox นะครับ ก็เป็นตู้จดหมาย แล้วก็
ใช่ก็รวมกันอยู่ตรงนี้เลย
เวลากลับบ้านมาก็มาเปิดไขเอาอะไรตรงนี้
ใช่ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกคนทำงานที่เขาเข้าออกกันก็จะเป็นพวกแม่บ้านขนของขนขยะอะไรก็ออกทางด้านนี้
นะฮะ อืม ครับผม
ทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของลิฟต์ละซึ่งลิฟต์มีอยู่สามตัวเป็นลิฟต์ระบบที่เป็นต้องใช้คีย์การ์ดทั้งหมดในการขึ้นห้องขึ้นชั้น
อืม อ่า ล็อกชั้นนะฮะ
ล็อกชั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูส่วนของ Facility ที่ชั้นเจ็ดกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
ไป
ไปมาขึ้นลิฟต์มาเลยเราอยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้วนะฮะซึ่งเป็นชั้น
ครับ
Main Facility ของตัวโครงการ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้เป็น Facility แบบเต็มฟลอร์นะคุณผู้ชมเพราะด้านหลังเราเนี่ยโซนอีกด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของที่พักอาศัยอยู่
ครับ อืม
ซึ่งที่พักอาศัยที่อยู่ทางโซนนี้ก็จะได้ความสะดวกในแง่แบบออกมาแล้วใช้ Facility ได้
อืม
แต่ก็จะต้องแลกกับความวุ่นวายพอสมควรเพราะคนมาใช้ชั้นนี้ค่อนข้างจะเยอะ
อืม แต่ยังไงเขาก็ยังมีคีย์การ์ดอีกชั้นหนึ่งเนาะ
ใช่ พอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดแบ่งกึ่งกลางระหว่างโซนทางด้านหน้ากับโซนทางด้านหลังนะ
อ่า ครับ
โซนทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นพวกสระว่ายน้ำพวกอะไรพวกนี้ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวฟิตเนส
อืม อืม
มีพื้นที่นั่งเล่นแบบชมวิวสบายๆอยู่ทางด้านหลัง
มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามีห้องน้ำด้านหลังนะครับ
ใช่ แยกชายหญิงก็จะมีซาวน่ามีอะไรพวกนี้อยู่ทางด้านนู้นด้วยนะครับส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะมีห้องที่เรียกว่าห้องคาราโอเกะ
ครับ ห้องคาราโอเกะนะฮะ
คารา คาราโอเกะนี่ไก่ทอดป่ะบูม
ไม่ใช่นั่นมันคาราอาเกะ
<laughs> มาเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้ามาดูคือนานๆเราจะเจอคอนโดมิเนียมที่เขาแบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น
อ่า
ห้องคาราโอเกะแบบนี้แต่ตัวห้องคาราโอเกะเนี่ยเขาจะไม่จัดมาเป็นห้องใหญ่นะ
ครับ ทำไมอ่ะพี่
เพราะว่าถ้าเป็นห้องใหญ่คนมาใช้เยอะเนี่ยจะแย่งไมค์กัน
เออจริง
อาจจะอาจจะเกิดการร้าวฉานในหมู่ผู้พักอาศัยได้
แล้วจริงๆคือถ้าเกิดห้องมันใหญ่มากเดี๋ยวเสียงดัง
ใช่
รบกวนคนอื่นเขา
ใช่เพราะฉะนั้นจำกัดขนาดของเขาให้แค่นี้พอแล้ว
นะ อืม
ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะทำให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เพราะเขามีพื้นที่ให้ทำอยู่แล้วนะคุณผู้ชมส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ครับ
library ซึ่งก็ค่อนข้างมาตรฐานแหละเขาก็มีที่นั่งมีอะไรให้นั่งอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะพอสมควรส่วนอันนี้จะเป็นห้องสปา
ห้องสปานะฮะ
ซึ่งน้อยมากนะที่เราจะเจอคอนโดมิเนียมเขาทำห้องสปาไว้ให้
นี่เป็นหนึ่งในของแปลก
ใช่ห้องสปาก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับสปาจัดวางไว้ให้มีเป็นพื้นที่เป็นอะไรพวกนี้แล้วก็มีเตียงอยู่อันนึงนะครับแล้วก็นอนจะนอนลองใช้ดูไหม
อ่ะ ผ้าเช็ดตัว นะ อืม พี่นอนนอนคว่ำดิปกติสปานอนคว่ำ
ไม่ได้พี่นอนหงายดีกว่าพี่ว่านอนค่ำมันอันตรายนะ
อืม กลัวอะไร
ไปไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่าไปดูสระว่ายน้ำมา
อ่ะ
ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำแล้วนะ
ครับ
ซึ่งฟังก์ชันสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะมีเดินออกมาปุ๊บก็จะเป็นส่วนของ rain shower
อ่าไว้ล้างตัว
เอาไว้ล้างตัวเออตรงนี้นะครับก็คืออาบน้ำท่ามกลาง
มีสองจุดไม่ต้องแย่งกัน
ธรรมชาติ ใช่แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของสระเดินขึ้นมาเป็นสระละ
อ่าครับผม
สระเนี่ยจะแยกออกมาเป็น lap pool ว่ายสบายๆไกลๆระบบเครือ
อืม
กับตรงนี้จะเป็นน้ำพุ เปิดน้ำพุเปิดอะไรพวกนี้ได้ใช่ก็มาแช่น้ำพุได้นะให้น้ำพุมันเป่าตัว
เป็นสระน้ำตื้น <laughs>
<laughs> ส่วนทางด้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะดูว่า ฟังก์ชันการใช้งานของตัวสระว่ายน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากแล้วก็จะ
นะ
take view ได้รอบด้านเลย
ครับผม
ตัวโครงการเนี่ยอยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า เห็นวิวสวยๆ
อืม
ของเซ็นทรัลลาดพร้าวสวนสาธารณะข้างๆซึ่งไม่ต้องขึ้นไปสูงแค่ชั้นเจ็ดว่ายน้ำอยู่ก็เห็นวิวนี้แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เขาก็เลยทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นริมสระ
อืม
ซึ่งจะกระจายกระจายกันรอบสระเลยมีอยู่หลายจุด
เนี่ย มองไปนี่โลตัสอยู่ตรงนี้เอง
เห็นตึกช้างเลยอยู่ใกล้ๆเนี่ยตรงนี้นั่งเล่นได้หลายจุดหลายปาร์ตี้เวลามากันปาร์ตี้ริมสระมาอะไรกันหรือว่ามาใช้งานกันเนี่ยจะได้มีจุดให้เรานั่งเล่นใช้งานได้พร้อมๆกันเยอะๆตัวสระว่ายน้ำเขายาวนะคุณผู้ชมยาวยื่นออกมาจนถึงเกือบจะถึงเรียกว่าติดถนนเออขอบตึกเลยดังนั้นถ้าคุณผู้ชมว่ายน้ำด้วยอัตราเร็วสูงมากๆมากๆมากๆแล้วก็กระโดดตุ้มไปเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไปถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวได้เลย
เออ ครับผม ขอบตึกเลย พี่ก็มากไป
เอ้าไม่แน่บางคนแรงเยอะ
คนอะไรจะกระโดดถึงเซ็นทรัล
แต่นี่มันยื่นออกไปเกือบถึงแล้วนะ
มันไม่มีสปริงบอร์ดจะไปยังไง
อันนี้ก็จะเป็นตัว Facility หลักๆของเขาที่อยู่ชั้นเจ็ดเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูวิวบนดาดฟ้ากันบ้างดีกว่า
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นส่วน Facility อีกอันหนึ่งคือส่วนของชั้นดาดฟ้านะ
อ่าครับผม
คุณผู้ชมอันนี้คือตึกสูง สี่สิบ กว่าชั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตึก high-rise ซึ่งได้วิวสวยๆของกรุงเทพมหานครแน่นอน
เวลาเราขึ้นมาที่ชั้นนี้เราต้องเดินจากชั้น สี่สิบสอง ขึ้นมานะครับ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำบนยอดตึกให้เป็นจุดชมวิว
ครับ
ซึ่งจุดชมวิวของลูกบ้านที่นี่จะแตกต่างจากจุดชมวิวของที่อื่นตรงที่ว่าเขาจะจัดพื้นที่นั่งเล่นกระจายกระจายกัน
อืม
แต่ก็ยังสามารถ take view ได้ สามร้อยหกสิบองศา
อืม ใช่
ให้ให้แต่ละโซนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะ
อืม
อย่างโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบสบายๆหน่อยแบบมีพื้นที่นั่งเล่นมีอะไรพวกนี้
มี beanbag อืม นั่งเข้าไป
แต่ในบางโซนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นั่งสงบสงบ
ครับ
บางโซนเป็นพื้นที่นั่งเหมาะกับการนั่งจูจีกันอะไรพวกนี้
อืม นั่งจูจีกันด้วยเหรอ
อ่าใช่เขาก็จัดไว้แบบนั้น
ครับ
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นส่วนที่พิเศษ อยากจะให้คุณผู้ชมมาดูก็คือ
อืม
เขาทำเป็นพื้นที่ที่ drop ลงมาแล้วมีเป็นเหมือนกับ
ครับ
sunken นั่งอย่างนี้
มี sunken seat drop ลงไปนะฮะ
อ่านั่งตรงนี้เป็นรูปตัว L นะ
มีผนังกระจกตรงนี้
ใช่ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดชมวิวที่สวยและ
นะ
unique
อืม
มากๆอีกจุดหนึ่งของตัวโครงการ
ครับ
เพราะว่ามันจะมองเห็นห้าแยกลาดพร้าวและมองเห็นสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นสวนขนาดใหญ่ต่อไปในอนาคตพอรวมกันแล้วจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใจกลางเมืองอยู่ตรงนี้
อืมใช่
อันนี้ก็จะเป็น facility หลักๆของตัวโครงการเขาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องตัวอย่างกันบ้างครับ
ไป
เข้ามาในห้องตัวอย่างแล้วนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งห้องนี้เป็นห้องแบบ two bedroom นะคือสองห้องนอนนะครับแล้วก็เขาขายแบบ
อืม
fully furnished คือให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างตามที่เราเห็นนี่เลย
อืม เป็นห้องขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตรนะครับอันนี้เป็นห้องจริงเลยนะคุณผู้ชมอยู่ที่ชั้น
ครับ อืม
สามสิบห้า ของตึก
ครับ ห้องนี้เนี่ยระยะพื้นถึงฝ้าอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเซนนะ คือจะสูงกว่าความสูงมาตรฐานของห้องปกติทั่วไปอยู่พอสมควร
ครับ อืม
ซึ่งความสูงขนาดนี้มันจะได้ปริมาตรของห้องที่มันกว้างขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยเราสามารถใส่ตู้บิวตู้ชิดผนังด้านบนได้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเก็บของได้มากขึ้นด้วย
ครับ อืม
เรามาค่อยๆดูอะไรในห้องนี้ไปพร้อมๆกันก่อนนะ เริ่มจากตัวประตูนะครับ
ครับ
ประตูเนี่ยอันเนื่องมาจากความสูงของห้องมันมาก ดังนั้นเราจะได้ประตูขนาด oversize สูงมากเลย
อ่าประมาณ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบเลย
ซึ่งประตูที่มันสูงๆเนี่ยมันจะดูดีอะดูโอโถงมากขึ้นดูไม่อึดอัดนะครับ
นะฮะ อืม ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะได้เป็น digital door lock
อืม
เวลาจะเข้าออกเนี่ยก็ต้องใช้ตัวคีย์การ์ดหรือไม่ก็ใส่รหัสด้านนอกแล้วก็กดเข้ามาก็ได้นะครับ
ครับ อืม
ตัวประตูของเขานะคุณผู้ชม เป็นประตูไม้บานทึบหนาๆแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็
แข็งแรงหน่อยนะฮะ
แล้วก็เขาจะซีลมาให้ซีลขอบวงกบมาให้
ครับ มีขอบยางอยู่ติดวงกบนะฮะ
ใช่ไอการซีลขอบวงกบพวกนี้มันมันเก็บเสียงในห้องได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็
เสียงข้างในห้องก็ไม่ออกไป เสียงข้างนอกห้องก็ไม่เข้ามารบกวนเรา แล้วก็ไอเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าพวกแมลงสาบพวกแมลงอะไรเนี่ยมันจะเข้ามาทางช่องนี้ไม่ได้ เพราะมันซีลไว้ ถ้าเกิดว่าเราซีลเอ่อถ้าเกิดว่าเราซีลตัวกันแมลงข้างใต้ประตูด้วยเนี่ยก็จะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีมดแมลงอะไรเข้ามาในห้องเรานะครับ ส่วนห้องเนี่ยพื้นของห้องเนี่ยจะสูงกว่าพื้นปกติด้านนอกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นขอบเป็นธรณีประตู เดินมามันก็จะสะดุดได้ ซึ่งโครงการเขาจะปรับให้เป็น slope นะครับ เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะได้ไม่สะดุดเท้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของประตู แล้วก็พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันมีผนังอยู่ชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้
ตรงนี้มันทำไมพี่
คิดว่าเราติดกระจกก็ได้ หรือว่าติดพวกรูปแขวน เวลาเราเข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็มาไหว้
ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้นะคุณผู้ชมคือเอาแบบพวกกุญแจเอาล่มอะไรมาแขวนตรงนี้นะฮะ
ใช่นะครับ เวลาเราออกจากบ้านเราจะได้หยิบง่ายๆ
เออ
จะได้ไม่ลืมนะครับ
ใช่ไม่ต้องมาแขวนรูปอะไรตรงนี้
ห้องนี้เนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอส่วนของ living area เลย
อืม
ซึ่ง living area ก็จะประกอบไปด้วยส่วนมาตรฐาน ส่วนนั่งเล่นดูทีวี
ครับ
ส่วนรับประทานอาหาร แล้วก็ส่วนครัว ซึ่งตัวครัวเนี่ยจะได้เป็นครัวเปิด ได้ pantry เป็นตัว L แบบนี้ แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยจะได้ช่องวางตู้เย็นได้แค่นี้นะครับ คือจะขยายก็ได้แต่มันลำบากมาก ดังนั้นเนี่ยเราควรจะหาตู้เย็นที่มันฟิตพอดีไซส์ขนาดนี้มาจะดีกว่านะครับ
ตัวเครื่องซักผ้าก็วางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เขาต่ออุปกรณ์พวกน้ำเนิ้มอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว pantry ของเขาเนี่ยก็จะเรียกว่ามีการซ่อนไฟติดไฟไว้ตรงนี้ไว้ให้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกทีเดียว ตัวอ่างล้างจานก็จะเป็นแบบฝังแบบนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นครัวที่เป็นครัวทำอาหารแบบจริงจัง เขาก็จะมีเตาไฟฟ้ามาให้แบบสองหัวนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไมโครเวฟเป็นเตาอบอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยด้านบนก็จะเป็นเครื่องดูดควัน ซึ่งเขาติดตั้งมาให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นงาน fitting ของเขาเนี่ย ก็จะติดมาเป็นแบบ soft close ทนมือแบบนี้นะครับ
ส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นพื้นที่สำหรับโซฟานั่งดูทีวีนะครับผมอันนี้ห้องนี้เขาให้มาเป็น fully furnished เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นนี่ก็จะได้หมดเลยนะฮะก็คือมี โซฟานะครับขนาดสองที่นั่งแบบนี้นะครับผมสามารถถ้าคนตัวเล็กๆหน่อยก็สามารถนอนได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าอันนี้เล็กไปหน่อยก็ขยายขนาดเพิ่มได้อีกนะครับ โต๊ะวางทีวีเขาก็ให้มาแล้วนะฮะโต๊ะกลางก็มาเป็นแบบนี้อยากจะให้คุณผู้ชมดูโต๊ะกลางนิดนึงนะเอออันนี้เขาจะมีแบบ เก้าอี้อันเล็กๆ ซึ่งสามารถแยกส่วนมันออกมาได้นะฮะ เราสามารถใช้มันเป็นพื้นที่วางขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม หรือว่าแบบว่าสมมุติเพื่อนมาห้องเยอะๆเราก็
อืมก็ลากออกมาแล้วก็เอามานั่งอะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้นะครับ
ลากออกมา อ่า ใช้เป็นพื้นที่ปาร์ตี้สังสรรค์ได้นะครับ
อืม ตัวโซฟาของเขาเนี่ยที่เขาให้มาโซฟาขนาดนี้นะมันมีข้อบวกข้อลบนะข้อบวกก็คือมันใช้ฟังก์ชันแถวๆนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่ามันกินพื้นที่น้อยแต่ว่าข้อลบก็คือขนาดของโซฟาเนี่ยมันอาจจะเล็กเกินไปสำหรับใครบางคนที่จำเป็นที่จะต้องออกมานอนข้างนอกนะ
ก็ระยะดูทีวีของห้องนี้มันอาจจะแคบไปหน่อยนะ
แคบไปหน่อยนะครับแล้วก็ ตัวทีวีเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะให้ชุดวางทีวีมาไว้แบบนี้แต่ผมแนะนำคุณผู้ชมว่าเอาทีวีเก็บไปผนังจะดีกว่ามันจะได้ระยะดูทีวีที่มากขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มันจะมีพื้นที่ตรงนี้ที่เราสามารถวางของวางของอะไรอย่างอื่นอีกได้แล้วก็ผนังส่วนนี้มันค่อนข้างโล่งทั้งทั้งที่มันเป็นผนังสูงค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่าบิ้วตู้เก็บของอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ได้เต็มผนังยังอีกยังได้เลยนะ
อืม ก็จะได้พื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นในห้องนะครับ
ใช่ ส่วนของ ตัวโซฟาเนี่ยดูทีวีจะวางติดอยู่กับส่วนของระเบียงนะซึ่งเราก็จะได้เป็นช่องแสงขนาดใหญ่รับวิวซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะได้วิวไม่เหมือนกันอย่างห้องนี้ก็จะเห็นวิวของถนนพหลโยธินยาวไปนู่นถึงมอเกษตรเลยนะครับ ซึ่งตัวชุดของประตูกระจกระบานเลื่อนซึ่งกั้นส่วนของระเบียงเนี่ย ก็จะเป็นประตูซึ่งค่อนข้างหนาแล้วก็หนักนะครับอันเนื่องมาจากว่านี่มันเป็นตึกสูงชั้นสูงนะครับ จะมีแรงลมปะทะค่อนข้างมาก ส่วนของประตูนะครับจะวางอยู่บนรางซึ่งยกระดับ ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับอันนี้เอาไว้กันน้ำ ข้อดีของมันก็นั่นแหละกันน้ำ จะได้ไม่สาดเข้ามาในส่วนของตัวห้องนะแต่ก็เสียเนี่ยเวลาเราเดินผ่านเนี่ยก็ต้องระวังสะดุดด้วย ตัวระเบียงของที่นี่ออกแบบมาเป็นระเบียงใช้งานซึ่งใช้งานได้เต็มที่เลยนะตรงนี้จะปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้ก็ได้อันเนื่องมาจากว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ถูกแยกเก็บไว้ด้านนี้ต่างหากเลย ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยก็จะมีประตูชุดหนึ่งเป็นประตูชุดที่เป็นระแนงแบบนี้ปิดก็จะได้ดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ เวลามองมาจากข้างนอกเนี่ยจะได้ไม่เสียสภาพความสวยงามนะฮะส่วนของตัวระเบียงตรงนี้เนี่ยคือ กันตกเนี่ยเขาจะใส่เป็นกระจกนิรภัยมาให้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถนั่งแล้วก็มองวิว ซี ทู ออกไปก็จะไม่บดบังสายตาอะไรเราเลยนะครับ
ฝั่งนี้นะฮะจะมีเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะกินข้าวนะครับผมโต๊ะตำแหน่งของโต๊ะกินข้าวเนี่ยคุณผู้ชมคือมันจะอยู่ด้านข้างขนานกับครัวแบบนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันกับโซฟาชุดที่ดูทีวีซึ่งทำให้คนที่นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้สามารถนั่งดูทีวีได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลจากครัวเกินไปยกอาหารมาเสิร์ฟตรงนี้ง่ายนะครับตัวโต๊ะกินข้าวเนี่ยเขาให้มาเป็นโต๊ะขนาดสี่ที่นั่งก็เหมาะสำหรับ ห้องนี้ที่เป็นห้องแบบ two bedroom นะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูอะไรนิดนึงคือโต๊ะตัวนี้มันสามารถ มีลูกเล่นนิดนึงคุณผู้ชมคือมัน
อ่ะช่วยช่วยช่วย
ดึงอ่ะ
ยืดออกมาขยายขนาดได้
ยืดออกมา นี้ได้ ตรงนี้พื้นที่มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับมันดึงออกมาแล้วมันอาจจะเอ่อทำอะไรไม่ได้มากแต่ว่าโต๊ะตัวเนี้ย
อืม ต้องขยับใช่ต้องขยับโซฟาไปหน่อยนึงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถพลิก
ใช่ อืม
ออกมากลายเป็นที่นั่งแบบหกที่นั่งได้
ใช่ครับมันก็จะสามารถเวลาเพื่อนมาห้องเยอะๆอะไรเงี้ยก็ใช้งานใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นเนาะ
อืม ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะห้องน้ำเขามีอยู่สองห้องห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องน้ำเล็กซึ่งใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กแล้วก็ส่วนของ living area นะครับตัวห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากก็มีฟังก์ชันมาตรฐานมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านนี้อันนี้ก็เก็บของได้นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ยืนอาบน้ำซึ่งเขาติดพวกประตูกั้นกระจกนิรภัยอะไรมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
ส่วนห้องนอนเล็กนะฮะจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับห้องนอนเล็กเนี่ยจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับห้องรับแขกนะครับ ฟังก์ชันก็ไม่ได้เน้นอะไรมากเน้นเป็นห้องสำหรับอยู่คนเดียวเนาะเตียงก็วางเตียงขนาดสามฟุตครึ่งเอาไว้ให้พื้นที่ปลายเตียงก็ไม่ได้เหลือเยอะมากมีตู้เสื้อผ้าวางอยู่ตรงมุมอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็มีโต๊ะหัวเตียงวางได้เล็กๆหน่อยนะครับพื้นที่ปลายเตียงเหลืออีกนิดนึงนะครับสามารถติดทีวีแขวนผนังตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น หน้าต่างสำหรับให้แสงธรรมชาติแล้วก็รับวิวสำหรับห้องนี้ครับ
คุณผู้ชมครับความจริงไอ้ห้องนอนเล็กเนี่ยขนาดของมันเนี่ยมันจัดเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะ หมายความว่าสมมุติว่าเราอยู่สองคนกับแฟนเนี่ย ห้องนี้เนี่ยห้องที่เป็นห้องนอนเล็กเนี่ยเราสามารถที่จะจัดเป็นห้องทำงานก็ได้ห้องนั่งเล่นก็ได้ ห้องเก็บของก็ได้ห้องอเนกประสงค์ก็ได้หรือจะจัดเป็นฟังก์ชัน ทู in วัน ก็ได้หมายถึงปกติใช้เป็นห้องทำงานแต่สามารถเวลามีเพื่อนมีแขกมาสามารถดึงที่นอนมาเสริมซึ่งมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างอเนกประสงค์กว่าเพราะห้องนี้มันแค่ห้าสิบหกตารางวาเอง เอ้ยเมตรเองอยู่กันสองคนน่าจะเหมาะสมกว่า ส่วนห้อง Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งเน้นในส่วนของการรับวิวค่อนข้างที่จะมากเลยเป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งได้กระจก ตัว L แบบนี้เลยนะครับกระจกเข้ามุมเป็นตัว L แบบนี้ เตียงเนี่ยเขาวางเตียงห้าฟุตเอาไว้ให้แต่จะวางหกฟุตก็วางได้ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เขาจัดมาตั้งใจที่จะให้เรารับวิว ดังนั้นเนี่ยก็เลยพยายามใส่กระจกบานใหญ่ๆมา แล้วก็เอาทีวีตั้งปลายเตียงแบบนี้ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะคนที่ชอบวิวอ่ะอันนี้คือสภาพบรรยากาศของวิวจริงๆเลย ซึ่งคงจะชอบอ่ะนะสำหรับคนชอบวิวอ่ะแต่ ในบางวันอ่ะที่เราอยากจะดูทีวีเนี่ยแสงมันจะจ้าเข้ามารบกวนเนี่ยเราต้องคอยปิดม่าน แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาทีวีปลายเตียงเนี่ย เราจะจัดเป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอเนกประสงค์ วางเป็นตัว L หรือวางเป็นตัว I ตลอดแนวแล้วก็นั่งทำงานในส่วนที่ปลายเตียงเนี่ยก็ยังได้นะพื้นที่ด้านนี้วางโต๊ะเล็กๆอเนกประสงค์มาไว้ให้อันนึงสำหรับนั่งแต่งหน้าหรือทำนู่นทำนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านนี้ จะมีประตูบานเลื่อนอีกชุดหนึ่ง พอเลื่อนเปิดมาปุ๊บ ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet นะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่เขาให้มาก็จะมีสอง สองอันเนี่ยก็จะเป็น หน้าบาน อันนี้ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเราอยู่กันสองคนเนี่ย ตู้เสื้อผ้าขนาดนี้อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ซึ่งผมถึงบอกว่าไอ้ห้องนอนเล็กตะเกียเราอาจจะจัดเป็นห้องแต่งตัว เป็นห้องเก็บของ เก็บเสื้อผ้าของเราได้ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าแค่นี้มันอาจจะไม่พอต่อการใช้งานสองคน ส่วนห้องน้ำเนี่ย ที่ก็จัดมาให้อยู่ในห้อง Master Bedroom นี้นะครับ ขนาดก็ตามที่เห็นนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าอันนึง โถสุขภัณฑ์วางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่อาบน้ำ พื้นที่อาบน้ำของเขาเนี่ย จะแปลกอยู่หน่อยนึง ตรงที่พื้นที่อาบน้ำของเขาเนี่ยจะมีช่องแสงอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเลื่อนม่านขึ้นออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นวิวสวยๆขณะอาบน้ำเนี่ย ซึ่งหายากนะครับคุณผู้ชมสำหรับห้องอาบน้ำที่ยืนอาบแล้วมองเห็นวิวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างแบบ two bedroom ของโครงการเนี่ย เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าครับ
อ่าคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็กลับขึ้นมานั่งที่ดาดฟ้าของ M ลาดพร้าวแล้วนะฮะ
อืม
Mr.Oe ครับ โครงการนี้เหมาะสมกับใครครับพี่
ก็เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาบ้านย่านห้าแยกลาดพร้าว
อ่า
คือลาดพร้าวเนี่ยมันยาวนะคุณผู้ชมแต่ตรงห้าแยกลาดพร้าวตรงต้นต้นลาดพร้าวต้นๆเนี่ยถือเป็น
ครับ
prime location ของลาดพร้าว
อืม
ตัวโครงการเนี่ยอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวและมีพื้นที่รายรอบ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พอสมควร
ครับผม
รวมถึงพื้นที่สีเขียวที่เป็นสวนจตุจักรเป็นอะไรพวกนี้ด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ย ทำเลตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว แต่ก็จะมีจุดสลบเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่าตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยแม้ว่ามันจะมีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆไม่ไกลเดินทางสะดวก
อืม
แต่สำหรับคนใช้รถเนี่ย
อืม
แถวนี้ถ้าตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยค่อนข้างติดพอสมควรเลยนะบูม
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงถ้าเราเข้าออกไม่ตรงเวลากับชาวบ้านเขาอันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบไป
อืม หรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้าไปอืม
ใช่ ตัวโครงการเนี่ยเป็นตึกที่เสร็จแล้วดังนั้นเนี่ยเราซื้อปุ๊บเราเข้าอยู่ได้เลย
ครับผม
แล้วก็ ห้องต่างๆที่เรามาดูเราจะเห็น location จริง
อืม
ห้องจริงของจริง
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด จุดดีสำหรับคนที่มาซื้ออะไรโครงการในตอนนี้แต่ก็จะมีจุดที่มันจะต้องแลกกันก็คือมันเหลือห้องให้เลือกอีกไม่ได้มากละ
อื มครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ M ลาดพร้าวจาก Major Development นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะฮะก็สามารถติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับผม
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่ายน้ำไปเซ็นทรัลไหม
ว่ายน้ำไปเซ็นทรัลไป
อ้าว ตรงสระตรงนั้นน่ะ
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ think of living dot com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ think of living dot com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด